แจ้งปรับราคาน้ำมัน แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ปรับเพิ่ม ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ ปรับเพิ่ม แปดสิบ สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ตีห้า เป็นต้นไป ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ศูนย์ บาท ดีเซล บี สิบ ราคาเก่า สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ศูนย์ บาท ดีเซล บี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ศูนย์ บาท เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบแปดบาทสี่สิบหก สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเก้าบาทยี่สิบหก สตางค์ ส่วนต่าง แปดสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สี่สิบเอ็ดบาทศูนย์ห้า สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ส่วนต่าง แปดสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สี่สิบบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์ ส่วนต่าง แปดสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง แปดสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ส่วนต่าง ห้าสิบ สตางค์